มาเลยครับผมกับเกมที่ 3 นะของคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้RAVANAเจอกับ HybridX และมีฮีโร่ใหม่อย่างซินเนเทรียเล่นโดยบายดิสด้วยนะครับ
ครับ มาแล้วดาบแดงแรงได้ใจ
ดาบแดงจะทำให้ร่วงเพราะเธอง่วงนอนเสมอครับและไปกินเอาหน้าไถไปครับใส่ฝั่งตรงข้ามเต็มๆ
ผมเพิ่งสังเกตว่าเป็นฮีโร่ที่เหมือนพี่ปามี่
ทำไมครับ
ไม่ใส่รองเท้า
นี่เดินเท้าเปล่าครับ
ดูครับเตเทีย
เปิด red buff ด้วยครับเพราะตัวเองครับไม่ใช้ mana ครับและมาวนเวียนป้วนเปี้ยนกับฝั่งตรงข้ามซะเยอะครับ HybridX แย่งไปได้1หลุมและตามต่อที่อินโนเซนต์โดน
แต่
first blood จากชาเมเปิลที่เล่นปีตีมี่
เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าทีมี่เกมนี้นะฮะจะเน้นไปที่การ boost กลางกับ boost เลนข้างมากกว่าป่านะครับ
ครับ
แต่การป่าได้สวยนะครับเมื่อกี้นี้ได้สกอร์มาด้วยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ปล่อยไบดิสฟาร์มไปแล้วก็ไปเลี้ยงแคลิกองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยพาแคลิกองวิ่งมาเก็บกลางพร้อมๆกันหรือเปล่าอ๋อตัวเองเจ็บด้วยว้ากลับบ้าน
ซิเนเทรียครับต้องเข้าใจเวลาในการเล่นครับการสลับเปลี่ยนโหมดเนี่ยมันจะสามารถเร่ง
ใช่ครับ
damage ให้กับตัวเองหรือ heal ตัวเองได้
เปลี่ยนตีใกล้ตีไกลได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวมันเดี๋ยวนี้ฮีโร่จะมีพัฒนาการอะไรให้คุณได้ฝึกฝน skill มากขึ้น
มีเงื่อนไขเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ได้นะมันก็คล้ายๆกับมูราดครับที่เก็บ
ใช่
stack 4และใช้เพลงดาบผ่ามิตินะครับ
เดี๋ยวต้องดูครับบายดิสจะเล่นให้ดูฮะ เนี่ยครับดูครับดูใกล้ๆเขาเจตนาให้ดูใกล้ๆแล้ววิ่งเท้าเปล่าอยู่
ใช่ครับ เรียกว่าผืนดินมิอาจทำให้เขาสั่นสะเทือนได้
เขาเรียกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นสิ่งเรียกว่าเป็นผืนดินเดียวกันไปเลยนะครับ
ครับแต่ข้างบนครับแฮมโดนเก็บครับจากการโดนรุมฮะ
รุมไป 3-1 นะครับ ได้สเปเชียลไปด้วยนะครับสำหรับ HybridX นะฮะ แล้วดูว่าเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยครับเพราะว่าใส่ใช้ตีมี่ครับโอ้โหแล้วมันเลี้ยงอะไรอยู่สุดขอบตรงนี้ฮะ
ซิเนเทรียครับ เดินไปจ้าเอ๋ครับ
รอครับ
แต่มังกรเก็บได้เรียบร้อยครับโดยบายดิส
ได้ครับ รอให้โอ้แต่ เกมนี้ลอเรียลเล่นรองเท้าเป็นแฟลชชีบูลและคูดาวก่อนด้วยนะครับ
และซิเนเทียครับ ออกวอลบูทก่อนเลยครับแทนที่จะอัปเกรดของป่าครับและไคโตะเกือบตายนิดเดียวครับอ้าวเรียบร้อยเผาตามไปได้
โอ้ไม่ตาย เอาเรียบร้อย
โอ้พอ
มา
buff แห่งมังกรแต่ตอนนี้มาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนครับเอาโดนเก็บไปก่อนครับโดยแฮมนะครับแฮมเก็บนะครับอินโนเซนต์เก็บแฮมไปครับและตอนนี้โดนไล่จากชาเมเปิลและพุทธิพุท stun ได้ก็จริงแต่ 7K2 มาน้ำหมดต้องถอยกลับครับและช็อกดักใส่ชาเมเปิลคนเดียวและไม่ทันได้คิดว่าตรงนั้นมีบายดิสรออยู่ครับจากพลังการมองเห็นไม่ชัดครับและตัวเองโดนเก็บเรียบร้อย
ตี เรียกว่ายืนรออยู่แล้วชาไปปลากมาหาให้นะครับ ใจร้อนไปหน่อยครับไปช็อกใส่เขาครับอินโนเซนต์ เป็นอีกหนึ่งสกอร์ของบายดิสครับ โอ้โหแล้วจะเล่นแบบ burst damage ด้วยนะครับเน้นไปทางโซลิเวอร์นะครับตัวของซินเนสเทรียนะครับ
ครับผม
โอ้โหมา2ครับตรงนี้ เปลี่ยนโหมดได้ครับ การเงินก็ยังไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับสกอร์ 3-2 อุ้ยโดนหอกครับแคลิกล้อง
บาดเจ็บครับ
โอ้ไม่มีช็อคถ้ามีช็อคว่าโดดใส่แล้ว ตรงนี้3-2ผ่านมา3นาทีครึ่งครับซินเทียไปคุม red buff อยู่ครับด้านบนจะใส่แล้วฮะ
อ้าวครับกระต่ายโดนไล่ครับเซนเทียครับยิงใส่โอ้เลือดน้อยก็จริงแต่ว่าดูดพลังกลับมาได้ครับหายตัวแอบรอกระต่ายครั้งหนึ่งครับแล้วก็โดนใส่กระต่ายที่ด้านบนครับซินเทียแต่ว่าตัวเองเลือดน้อยและไม่สามารถใช้ ulti ได้ขณะที่โดนจับครับอย่างที่เห็น ชัดๆและโดนลุมครับสำหรับแฮมครับใช้ไฟเผาผลาญกด Mark of Frost ครับและ speed วิ่งหนี
อุ้ยแม่มา
โอ้เราเรียวมาขวางไว้ทันครับเซนเคทู
วงแตกครับโอ้โหดูกลางสมัยกว้างมากครับ ปิด 3-4 ทางเข้าออกหมดเลยฮะแต่ต้องบอกว่าการที่ซูเนเทียจะไปไล่สลิมมันมี mobility นะครับสามารถโดดหลบได้นะฮะ ก็ลำบากหน่อยครับ จะไป สลับเลือดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ครับ
มันมีระยะอยู่ฮะ ผมไปก่อนครับแต่ตอนนี้มีติมี่นะครับแต่การเงินดูจะไม่ได้นำสักเท่าไหร่ครับ ตัวสลิม 2,700 นะครับซีเนเทีย 2,600 นะฮะ
คือโดนเรียกไฟเยอะครับฝั่งของเรานะ
ไม่ได้ฟาร์มอย่างเป็นสุขสักเท่าไหร่ครับ
อ้าวเขา stun ใส่อินโนเซนต์ครับยิงต่อโดยคาริก้องครับแต่ damage ปิดไม่ลงต้องยอมปล่อยเข้าไป
โอ้ late game ก็น่าสนุกครับตัวละคร น่าจะรอไปก่อนครับ
บิกินนี่เข้าแล้วห้ามเว้นระยะไกลนะครับตัวยิงฝั่งตรงข้ามเขารออยู่ครับป่าครับดูเหมือนจะสัมผัสกันอีกแล้วตรงนี้ไคโตะ กด Mark of Frost ข้างหน้าคือกดกำแพงวิ่งหนีและระเบิด
โอ้โหไม่รอด
skill โดยบายดิสฮะ
บายดิสครับเก็บไปได้ครับสกอร์นี้พยายามเน้นจะไปทำที่ไคโตะครับ
โอ้โห
ไม่ช็อก
หมายิง skill ครับและกด smite ในวงสิ่งก่อสร้างโดนจับโดนช็อคครับและโดนบทก็มาเซเว่นเคดูและใช้เรียกว่ากระโดดเหย่งๆเก็บ
เอาการ
double kill แต่มีบริงอะโบชุบมา2เช่นกันแฉงโดนครับชาเมเปิลกับแคริกองเก็บไปและคืบกระโดดไปยิงครับและตามใส่บิกินจบไม่ลงครับแต่ก็ได้เปรียบมากพอสมควรครับแคริกอง
ต้องชมว่าแชมเปญชุบได้สวยนะครับ โดนปล่อยสิงโตซิมบ้ามูฟาซ่าเข้าไปครับ
อีกตัวนึงชื่อสกาฮะ
ใช่ครับอีกถ้ามีอีกตัวจะเรียกชื่อเลเก้ บางคนก็เรียกเลเก้บางคนเรียกสกา
แต่สุดท้ายเขาเป็น Rock and Roll
เอ๊ะเราเอาผสมผสานระหว่างดนตรีกับ แนวเพลงกับ
กับ
The Lion King
พามพาม
<laughs> ซิมบ้ามูฟาซ่าสกา
เอาครับบีกินครับเปิดวิญญาณ3 ตัวครับโอ้และพยายามวิ่งหนีกด
โอ้อยู่คนเดียว
flicker วิ่งหลบครับและสั่ง 7K2 ยังทำ damage ต่อเนื่องบายดิสโดนจับอีกแล้วแต่รอบนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ
แล้วกดชุบรอเลยนะครับเมื่อกี้นี้ โดนไป8-5 คิวแล้วตอนนี้ครับการเงินนำ 2,000 โกได้แล้วครับเราวันนี้ได้ tower ไปแล้วด้วยนะครับ
ครับ
โอ้ยแฮม
โอ้แฮมกำลังจะโดนเก็บแต่เลือดยังไม่หมดไปต่อได้อยู่
เคปสันติมาแล้วครับสำหรับไรเดอร์ครับ ความไวใช้ได้เหมือนกันครับ
โอ้และบายดิสเมื่อกี้เลือดจะหมดหลอดครับแวะไปที่ป่าหลุมสองหลุมเลือดเต็มแล้วนะฮะ
ไวมากจริงๆครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ครับเหลือไปดูการเงินคาริกล้องเผื่อแป๊บเดียวครับ 4,000 ไปแล้วครับ นำคาเฟนี่อยู่เยอะเหมือนกันครับ
บายดิสนี่แอบอยู่ตรงนั้นไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นครับเดินเข้ามานะครับก็เช็คไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดแหวนและออกมายิงก็ออกมายิงเอ้าออกมายิง
นั่นออกมาเต้นครับ
ออกครับผม และดึงเลือดกลับมาครับอ้าวชาเมเปิลโดนสตันแต่คลีนซิ่งล้างไว้ได้อยู่
เอาโดนใบดิสครับ
อ้าวโดนบายดิสมากดอันติทันครับ
โอ้ยคืน
บัตรแซมซาร่าและเข้ามาครับระเบิดเวอร์และเรียบร้อยอินโนเซนต์ครับเก็บฝั่งของบายดิสไปและเซิร์นเคทูครับใช้สไมค์ครับตามด้วยบลิงครับและบิงตามด้วยสไมค์ครับโฮลี่ไลท์ครับและบิงอีกครั้งหนึ่ง
โอ้เมื่อกี้นี้ไรเดอร์โดดออกไปเลยครับวิ่งหนีไปเลยครับโดนบัตรแซมซาร่าเข้าไปทีเดียว <laughs> บอกอะไรเมื่อกี้เลือดเต็ม
อยู่ดีก็แชร์เฉย
เรียกว่าแชร์เลือดกันขนาดนี้นะฮะ อยากกระแดกคูล่านะครับ นึกว่าซันเดอร์
ใช้ ต้องใช้คำว่าแชร์เลือดนะคือมันแลกมันไม่ใช่
มันแลกกันแล้วหาร
มันไม่ใช่แลกเลือดไง
มันแชร์แล้วหาร
คือมันจะอยู่จุดกึ่งกลางเท่าๆกันเลย
เท่ากัน แต่ไอคนเลือดเยอะเนี่ยกับคนไม่มีเลือดเนี่ยโอ้โหมันดูแตกต่าง
จริง
มาแล้วครับมี flicker แต่ไม่ฟรีครับบิกินส์ บัตรแซมซาร่านี่ชื่อเหมือนหนัง มากๆเลยนะ
เรียกว่าพิธีกรรม แห่งเลือด
พิธีกรรมแห่งเลือด เป็นตัวละครที่ดูจะเหมือนเล่นคุณใส่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ดูครับตัวแดงอันนี้บัฟมังกร <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา
แล้วก็มีเรดบัฟด้วย ถือดาบแดง
ไม่เจ็บเท้าบ้างไงครับ
น่าจะไร้ความรู้สึกแล้วล่ะ
อ๋อเพราะดูมีพิธีกรรม แล้วเฮ้ยอะไรข้างบนหน้าน้ำนีหน้ากากด้วยใช่ไหม
มันเจ็บจนด้านชา โบ
โบอ๋อเจนุ่นโบใหญ่มาแล้วครับคิริโตะ
นี่ไงโบมาเปิดสมัยครับตรงนี้สตันโดนบายดิสครับและหายตัวอยู่ตรงนั้นไม่มีใครเห็นบายดิสเข้าไปกลางวงครับเลือดเหลือน้อยครับจะแชร์หรือเปล่าครับและกดบัตรแซมซาร่ามาดึงเลือดอินโนเซนต์ไปไรเดอร์เก็บแฮมไปแล้วครับก่อนหน้านั้น
บอกไงเมื่อกี้โตะไคโตะนะครับแล้วนี่ครับขึ้นบนหน้าจออีกแล้วนะครับโค้ดไอเทมไนท์แมนนาคอสสกินครับ
ครับ อย่า
รีบจัดเลยฮะ เมื่อกี้ทำได้สวยนะครับสำหรับทางด้านของไรเดอร์ครับ
โอ้ แต่ขึ้นเหมือนโกรธคนดูครับขึ้นปุ๊บลงปั๊บขึ้นปั๊บลงปุ๊บขึ้นปุ๊บปุ๊บลงปั๊บ
ขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บ ลงปุ๊บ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 
อืม ปุ๊บปั๊บรับโชค
ครับผม ไปฟาร์มด้านบนแล้วครับ ด้านล่างครับไรเดอร์กับไคโตะนะครับ <laughs> เอา tower คืนไปได้ครับ เงินยังต่างอยู่ 1,000 โกครับ สกอร์8-7 แล้วตรงนี้เปิด Dark Slayer ครับ โอ้บีกินเดินมาเห็นครับ มาป่วนดีครับ รออะไรครับ
อ้าวครับเลือดเหลือเยอะ 19,000 ครับชาไมเปิลต้อง flicker หนีเลยฮะ
เอาสวมไหมล่ะ สวมไหมล่ะ เหลือ 17,000
สวมแล้วครับสวมแล้ว
แล้วข้างล่างไปกดดันแล้วด้วยเหมือนกัน
อ้าวโดนทั้งสองทางต้องเลือกดีๆครับและถอยกลับครับไฮบริดข้างล่าง
ข้างล่างบวกครับ โอ้มาเอาหมดครับ
มานัวครับและไรเดอร์เก็บแฮมอีกครั้งหนึ่งครับบิกินเลือดน้อยก็จริงแต่ยังออกไปได้ครับแต่ไรเดอร์ double kill ครับเก็บไบดิสเพิ่มเติมไปได้ด้วยครับและดาร์คเซเยอร์นี้ไม่มีใครสวมต่อ และก็โดดช็อกไปตรงกลางแคริกองหลบได้ก็จริงแต่ชาเมเปิลบาดเจ็บหนักมากๆฮะ
แต่เริ่มจะต้องโยน blue buff แล้วครับ เพื่อให้รอเรียลของสเวน K2 ครับ เมื่อกี้เป็นแผนครับ แค่เข้าไปยื้อยุดฉุดกระชากที่ Dark Slayer ไว้ครับ เพื่อให้ข้างล่างได้เล่นครับ แล้วสลิมตอนนี้เงิน 9,000 ไปแล้วฮะ โอ้โห หลุดโลกเหมือนกันครับ เงินเยอะกว่าไวโอเลต 2,000 เยอะกว่าไบดิส 3,000 ครับ เรียกว่าทีมนี่โยนทรัพยากรให้ไรเดอร์เยอะเหมือนกันครับ ตรงกลางครับ มาหลอกเงินยัง 5,800 อยู่เลยฮะ
ยิงแรงจริงๆ
สลิมตอนนี้จะ full option แล้วครับ เหลือแค่ก่อเกิดนะฮะ แครบซันเตะครับสลิกสติงแล้วก็มูรามาสะครับ
เฮ้ยมาเจอไคโตะครับไบดิสกับแฮมแต่ skill หยุดมีน้อยฮะต้องใช้ anti-grab ให้โดด
โอ้แต่ดูแล้วไม่ได้มีตัวที่จะจับสลิมสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ทางด้านของราวนะครับ
มีก็ตีมี่ครับชัดเจนสุด
ทำเองก็ต้องใช้แฮมเลยนะครับ ซึ่งแฮมบอกโอ้เลือกยากเหลือเกินกระต่ายตัวนี้มันดิ้นครับ
ดึงลำบากครับ
ใช่ครับ เอาโดดเข้าเหรอครับ โอ้จะเป็นแค่ทูหลบได้ เอาจับแล้วครับ
อ้าวจับใส่ 7K2 ครับตรงนี้ยาวๆครับแล้วหวดเข้าไปกลางวงครับ 7K2 เลือดน้อยมากกำลังจะหมดหลอดแต่ข้างหลังบายดิสครับก็มีนะครับเรียกว่าชะตากรรมที่จะต้องนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาหมอบแฉงเก็บแคริกองไปแล้วตามที่ชื่อขึ้นเลยนะครับตัดภาพมาบายดิสโดนลุม3ครับเรียบร้อยออนสลักครับและแฮมโดนอินโนเซนต์ตามปาดครับเสียไปอีก1คนและมาเจอชาแมเปิลครับหัวขาดชะตาหายครับเป็น
โอ้โห
double kill ของนะอินโนเซนต์
พี่ผู้ชมไปกินนะครับ ไปเอนสแนใส่แคลิกองเอาไว้ก่อนยืนนิ่งๆไปเลยครับ ไม่ได้เล่นฮะ
มาแล้วครับรวมตัวกันที่ mid lane ครับไฮบริดเอ็กในขณะที่ชาเมเปิลครับกับตัวของนะเซิร์นเคทูนะครับตอนนี้จะต้องการและกดช็อคเข้าไปกลางวงและดันใส่สิ่งก่อสร้างฝั่งตรงข้ามครับและพยายามจะฝืนเลยทันทีกดนะครับ smite สำหรับเซิร์นเคทูเพื่อที่จะ blink แบบต่อเนื่องและ blink ไปไม่พอครับโอ้และเคลียร์ creep ออกครับได้อยู่แต่เลือดป้อมเหลืออีกนิดเดียวพยายามจะฝืนเพื่อที่จะจบครับแต่บายดิสกระโดดมาเฉียบใส่ตัวของครับ นะครับคาเฟนี่ฮะ โอ้และยังกันไหวครับไม่ได้โดนจบจากการขึ้นบ้านครั้งเดียวของไฮบริดเอ็กครับเรานะ
เมื่อกี้นี้ทางด้านไรเดอร์ไม่ได้ตี tower ครับมีเพียงแค่แชงที่พยายามจะตี tower ครับ damage ไม่พอครับแล้วกันบาดิสเกิดมาส่วนได้คืนไป2แล้วจังหวะที่มี Dark Slayer ด้วยครับ
อ้าว
ได้ buff สำคัญครับที่จะต้องชะลอการบุกของ Hybrid X ไว้ด้วยนะครับโอ้แต่ตีนานเหมือนกันนะ ด้วยการเงินครับ อาจจะมีทีมี่ก็จริงแต่การเงินตามเยอะอยู่ฮะ ต้องเก็บทรัพยากรคืนมาให้ได้ครับ นี่ครับตัวนี้นี่โดนอะไรก็เจ็บเหมือนกันครับเพราะว่าไม่มีเกาะที่ขา
ครับผม
ใส่ถุงน่องเดียว วิ่งยาวๆ
แต่ตีไกลจะใช้เลือดของตัวเองด้วยนะครับสำหรับ ซิเนเทรีย
ก่อนที่จะ sustain นะครับ ก็จะเสียเลือดด้วยนะ ปุบปับปุบปับมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่อะ 4% ต่อครั้งหนึ่งที่ตีออกไปอะ ถือว่าเยอะนะ
ครับ เอาแล้วแฮมโดนล้อมหรือเปล่าแฮมโดนยกขโยงครับโอ
โอ้้ยเดินมาจับ5คนเพื่อที่จะลง
ย
skill ใส่แฮมแฮมจับแชงได้ครับและพยายามจะลากมาฟื้นฟูเลือดแต่ก็ไม่สำเร็จครับคาเฟนี่ยังยิงแบบต่อเนื่องครับและไล่ไถใส่หน้าตัวแคริกล้องตรงนั้นเก็บเพิ่มเติมไปอีก1ครับเหลือเพียง
เอาดิสเข้าไปหลง
3 เอาดิสเข้ามาอยู่กลางวงครับและหายตัวเนียนๆอยู่ตรงนั้นเอาสิไม่มีใครเห็นบาดเจ็บกดอันติครับและพยายามจะดิ้นออกครับและมีซิมบ้ามูฟาซ่าและสกาตามมาตรงนี้ครับแม้ว่าจะชุบมาแต่ชีวิตที่2ก็ไม่เพียงพอเซเว่นเคทูกดสมัยพยายามจะวิ่งหนีโดนไป4ครับRAVANAครับจากไฮบิดเอ็กที่เข้ามาที่เลนกลางและกำลังจะเดินไปจบเกมเพื่อนำครับขึ้นแท่นตรงนี้ครับและได้
โอ้โหจำศีล เฮ้ยแต่เขาปาดมือได้ แลกเลือด ชุบ
match point ขึ้นมาครับไฮบริดเอ็ก
โอ้ไปยืนจำศีลเขาบอกไม่ต้องเปิดตาดูครับไม่ต้องเปิดหูฟังครับจวดลมใส่ดื้อๆกันเลยฮะ
โอ้และ skill โดยเฉพาะตัวของอารามหมุนไปเลย
นะฮะหมุนอยู่ตรงนั้นชนแล้วก็ปาหอกแต่หอกก็ไม่โดนเมื่อกี้แต่มาหลอกปาดนี่เน้น
โอ้โห นะครับเจ็บหนักเลยนะครับ
ๆครับ
ครั้งแรกกับซิเนเทรียของRAVANAจบไม่สวยครับ
ใช่ครับ แล้วดูครับไรเดอร์เกมนี้ 11-4 ครับหลายครั้งครับที่พยายามเล่นต้นเกมแล้วจับจะไปจับสลิมแล้วจับไม่ได้ครับกระต่ายตัวนี้วิ่งเร็วเหลือเกินฮะ ดินได้ดินดีครับ 19-12 ครับขึ้นนำ 2-1 ครับสำหรับ Hybrid X ครับเกมนี้ดู damage กันครับ 120,000 ครับ 36.3% นะฮะ
ครับผม
โอ้
ว้าวเลย
เมื่อกี้นี้ อยู่ไกลมากนะครับสำหรับบายดิสนะครับวิ่งจากล่างขึ้นไปนะครับจะไปเติมไฟแล้วไม่ทันแล้วครับแฮมหล่นไปก่อนแล้วฮะเพื่อนก็เรียบร้อยตามไปครับ3เกมผ่านไปครับสกอร์ 2-1 ครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะ ตีเสมอได้หรือเปล่าสำหรับRAVANAนะฮะถ้าRAVANAตีเสมอได้ก็จะมี5 เกมนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
โอ้โห
Hybrid X ทำได้จะชนะทันทีในวันนี้นะครับเดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันฮะ